วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูว่า 1 วันในการเป็นออแพร์ของเราอ่ะต้องทำอะไรบ้าง เฮ้ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Tiewfastyle ปริงปริงปริงค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูว่า 1 วันในการเป็นออแพร์ของเราอ่ะต้องทำอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลยตอนนี้เราก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างค่ะ เพื่อที่จะไปทำ lunch box ให้น้อง เพื่อที่น้องจะไป kindergarten แล้วก็ไปโรงเรียนกันค่ะ ก็มาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ไปจ้าปริง นี่นะคะ เราก็เตรียมให้น้องเสร็จแล้ว กล่องน่ารักมาก ดูดิ เป็นตรงจะมีแล้วน้องก็ลงมาแล้ว เล็กขาวนะ
Mhm.
อือหือ Drauf.
Fahr.
Ja.
Und hast du eine Kamera, Finger?
Kamerafinger.
Ja.
Das da?
Ja. Ja. In der Hand, meinst du?
Dann, ja, dann nicht kaputt. Du musst anfangen. Oh, nee, du musst fangen. Nee, du musst festhalten.
Ja.
<laughs>
<laughs>
Fangen.
Aber muss aufhören, aber <laughs>
<laughs>
festhalten.
Festhalten. Und dann Kamera nicht kaputt.
Ja.
Ja. <laughs>
Und dann geht die Kamera nicht kaputt.
Und dann geht die Kamera nicht kaputt.
Ja.
Ja. Noe muss gehen zur Schule.
Schule.
Und Kilan geht zur
Gehen zur Kita.
Kita. <laughs> Sag mal Hallo.
Hallo.
Sag mal สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Kilan?
สวัสดีครับคีรันผมชื่อคีรัน
Ja.
หนูชื่อน้อย
Wow, super. Und das da. Oschi. Oschi, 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 Oschi. <laughs> Wo gehst du? <laughs> Ja, der Oschi geht nach Kita, oder? Hm? Wow, das ist Zug. ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปส่งน้องที่คินด้านะคะ แต่ว่าคนกลางก็จะแบบลุกเล่นนิดนึง ก็จะลีลาลีลาหน่อยๆเขาก็จะแบบว่ากว่าจะออกจากบ้านได้นะคะ นาน Komm Oschi Komm schnell schnell Wir hat gewonnen La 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 Lauf lauf lauf. Ja Komm Ja? Ja. Okay, langsam, Oschi, langsam. Ja, ich habe gehört.
Haben wir schon.
โอเค นะคะ กว่าจะถึงโรงเรียน ถึงโรงเรียนก็ ปีนรั้วชาวบ้านนะคะ โน่น มีคนไปโน่นแล้ว Alles gut, Oschi?
Ja.
Wow, das Hitland hat gewonnen, oder? Nein. Du kannst allein machen. Oh, das war ja. Ja. Willst du Spaß?
Mhm.
Mhm. Sag mal ja.
Ja.
Ja, super. นี่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าคีต้าแล้ว
Du da?
แต่ว่า
Fahr.
ยังไม่เข้า
Ja, tun mit da drauf.
ดูนะคะ
Hilf den Toren.
ความลีลา Komm, Oschi. Fährt spielen. Oder Auto.
Fahr.
Ja.
Muss den Turm hoch.
<laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ส่งน้องเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ก็จะเป็นเวลาว่างของเรานะคะ ก็ จะไปรับตัวเล็กก่อนตอนเที่ยง แล้วก็มารับลันตอนบ่ายสอง ส่วนช่วงนี้ก็ว่างๆไปก่อนก็คือทำอะไรก็ได้ แต่ว่าช่วงก่อนโค ไม่ใช่ช่วงก่อนโควิด ช่วงโควิดอ่ะ คือแบบน้องไม่ได้ไปอ่ะ แล้วเราก็ต้องแบบอยู่กับน้องทั้งวัน คือแบบ เหนื่อยมาก เพราะว่าช่วงแรกๆมันก็ยังไม่ได้ชินกับน้องมากใช่ปะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะต้องเล่นอะไรยังไงกับน้องบ้าง แต่ช่วงหลังๆก็ชินแล้วแบบก็พอรู้แล้วว่าจะทำอะไรกับน้องบ้างอะไรแบบนี้ ต่อไปเราก็คงจะไปหาอะไรกินก่อนเนาะ ไม่ใช่ว่าไปหาอะไรกินที่ร้านนะ หากินที่บ้านนี่แหละ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว คือใกล้มากๆ เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว แล้วเราก็ กินเนี่ยค่ะ มุสลี ซีเรียลนั่นเอง อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวไปกินก่อนนะ นี่เราก็รับตัวเล็กมาแล้วเรียบร้อย แต่ว่าชี้ ดูนะคะ เห็นที่แก้มไหม น้องเนี่ยค่ะ เห็นปะ มันเป็น น้ำเงินน้ำเงิน น้องเล่นในนี่ ไม้โยก ที่มันโยกโยกโยกเงี้ย แล้วไม้โยกกระแทกหน้า เจ็บ เจ็บทุกวัน Alles gut?
Ja.
Ja, bist du Spaß?
Mhm.
Mhm.
Ja, Mama.
Mama, nein. Was hast du gespielt? Oschi? Pauline?
Colin, Colin, was hast du gespielt? Der Auto fahren, oder?
Ja.
Ja.
Das Auto.
Mhm. Ah. นี่นะคะ ล้างมือเองไม่ให้ช่วย ห้ามยุ่ง เขาจะทำด้วยตัวเอง Mhm. Das auch. Super.
Hm? Hm?
Mhm. Mund auch. Super.
Mhm.
Okay, fertig. Dann so. Okay. Fertig, oder? Ja, super. นี่นะคะ หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็เล่นกันค่ะ Der Oschi. Was ist das? Siehst du? Da.
Ja.
Was ist das?
Meine Mehl.
แมว Super. Was ist das?
กูไก่
ไก่ Super.
ไก่
Was ist das? Da.
กูไก่
Nein. เป็ด
เบ็ด
Ja. Was ist das?
เรือ
Mhm. Was ist das?
เรือ
Nein. แกะ
แกะ
Was ist das?
หมู
หมู Super. Was ist das?
Mama.
Wow, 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 der Oschi ist so super. Sag mal, เต่าเต่าเต่า
Nein.
ไหน
Potato.
<laughs> โอ้โอ้ <laughs> แน่นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มารับ <coughs> เสียงหาย วันนี้เราก็มารับคีรันเรียบร้อยแล้ว
Kamera.
แต่ว่าเขาก็ลีลานะคะ เล่นก่อนถึงจะกลับ
Ja,
หืม
sag ich was?
Sag du spielst, du spielst und dann geh nach Hause. Nein, warum? <laughs> Nicht so nah.
Pa, Pa,
Ja.
kannst auch. Kannst du auch mal.
Mhm.
Ja,
Festhalte.
so nah.
Ich.
Ja.
Mm.
Keine Auto.
Zeig mal dein Zeh. Ach, I. Zeig.
<laughs> Hallo.
Noch so nah.
I.
Das macht
I.
ganz so nah.
Ganz so nah.
Ja.
I. Nein, nicht so nah.
Gib mir die Hand.
Oh nein. Hoch, hoch.
Nein, ich kann nicht.
Nochmal. Nochmal. Hoch, ein bisschen hoch.
Ich kann nicht.
Ich kann nicht auch. Okay. Super.
Nein, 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 nein.
Nochmal.
Bitte, bitte, bitte.
Okay.
Nein.
Nochmal. Gib die Hand. Super.
Nein.
Oh, alles gut? Ja. ทุกวันก็เป็นแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ มารับแล้วก็เดินเล่นก่อน แล้วก็กว่าจะถึงบ้านก็นั่นแหละหลายนาทีค่ะ กล้องฉันไปถ่าย เป็นช่างกล้องตัวน้อย
Yes. Fotos in meinem Ball. Fotos.
นี่หลังจากที่เรารับน้องคนกลางเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม เราก็มาเปิดโทรทัศน์ให้น้องดู แล้วก็น้องก็กินขนมแล้วก็นั่งดูโทรทัศน์กัน ช่วงนี้เราก็นั่งว่างๆเพลินๆไปก่อน หรือไม่ก็บางทีโหดอาจจะขอให้ช่วยทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้หนักหนาอะไร แล้วพอหลังจากนี้เราก็จะไปเล่นที่สนามเด็กเล่น หรือไม่ก็เล่นในบ้านเล่นหน้าบ้านชวนน้องเล่นอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Spielplatz หรือว่าสนามเด็กเล่นนั่นเอง
Ah!
อย่าพูดมา
Ah, guck mal.
ว้าว was machst du Oshi? Und dann? Wow, was ist das?
Tada! Torin!
Kiran, was ist das?
Torin! Eine Burg.
Eine Burg.
Du kannst den kaputt machen.
Dung, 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 dung.
So.
Was ist das?
Bonbon.
Bonbon. Lecker, oder?
Aha.
<laughs>
Beep, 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 beep. Doch in der Seite. Nein, da ist da ist kein Platz mehr drin. Guck, das ist auch
ปกติก็จะมีประมาณเนี้ยพอช่วงเย็นๆเราก็จะออกมาเล่นที่สนามเด็กเล่นกัน
Turin.
ก็จะเล่นไปจนแบบเย็นประมาณ6 โมงเลยอะไรแบบนี้ เพื่อให้น้องเหนื่อยเพราะว่าน้องแรงเยอะมากแรงเหลือ energy เยอะเกิน ก็เลยต้องพามาวิ่งเล่นมาอะไรแบบนี้ นี่นะคะกำลังสร้างทางรถไฟโอชิเต่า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 มันมีสีขาสีตีนเดินมา มันทำหัวผุบผุบโผล่โผล่แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันอยู่ เต่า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 
Nein!
ไหนเดี๋ยวมาเซ็นไก่ไก่ไก่ไหน แมงมุม
Nein!
แมงมุมลายตัวนั้น
Nein!
ไหน เต่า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 มันมีสีขาสีตีนเดินมา มันทำหัวผุบผุบโผล่โผล่มันทำหัวผุบผุบโผล่โผล่ว้าวฮ่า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 
Au!
โอ้โหที่รันสมัยช่วยดู โอเค Kilan nicht so ärgern. Ah, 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 stopp. Stopp, guck mal da. Du, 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 du.
Nein, ich mach dir.
Du, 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 du.
Nein. Nein, nicht so.
Warum?
Weil das so ist. Wie bist du?
Nicht so nah.
Bist du ein
Oh. <laughs> Oh, der Pupu.
Ich sehe ein Popo.
Oh. Da kann guck mal, oder?
Verlassen. Ja, Popo.
Oh, Pupu.
Zeig mal.
Was denn?
Zeig mal deine Augen.
Oh, was denn? Oh.
Fahr, guck mal, ich mach da oben. Guck.
Mhm. Du, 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 du.
Cool.
Du, du, du. Cool, oder?
Ja.
Papaya.
อือหือ
Ich sehe dich nicht.
อือหือ
Du bist groß. Ah! Ich war das gar nicht.
Herrlich, ich muss schlafen.
Ja. Ah! Hör auf! Hier die Säge. Ah! Ich war das gar nicht.
Ah!
Ich hab nur dir ein Foto
Wer hat gemacht?
Da, Tori.
Ehrlich.
Ja.
เย่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ 1 วันของเรา ก็หลังจากกินข้าวเสร็จก็ช่วย host ดูน้องนิดนึงก่อน แล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นห้องได้แล้ว ถ้าให้สรุปหลักๆนะของเราอ่ะ เราก็มีแค่ตื่นมาทำข้าวเขาเรียกอะไร lunch box ให้น้อง เพื่อที่น้องจะได้ไปโรงเรียนแล้วก็ไปคีต้าใช่ไหม แล้วเสร็จทีนี้ก็ว่าง แล้วก็อีกทีนึงก็คือไปรับน้องๆกลับมา แล้วก็ช่วย host ดูน้อง แล้วก็หลังจากนั้นก็เล่นกับน้องตอนช่วงเย็น เล่นกับน้องกินข้าวแล้วก็เรียบร้อย มีแค่ประมาณเท่านี้ ส่วนเรื่องอื่นอย่างเช่นเรื่องพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ก็มีช่วยบ้าง ก็คือ host เขาก็จะแบบว่าบอกว่าอันนี้เขาจะให้เราช่วยหรือไม่ช่วยอะไรอย่างนี้ ส่วนเรื่องพวกในบ้านทำความสะอาดก็คือเหมือนเราอยู่บ้านเขาแล้วก็เห็นอะไรที่มันรกหน่อยก็ช่วยเขาเก็บ จานชามอย่างเงี้ย คือแบบเครื่องล้างจานมันเสร็จแล้วเราก็ช่วยเขาเก็บจานอะไรประมาณแค่เนี้ย ก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว มาแรกๆอ่ะ มันจะรู้สึกเหนื่อยมาก เพราะว่ามันแบบไม่เคยอยู่กับเด็กแบบว่าทั้งวันอ่ะ พอหลังๆมาก็เริ่มค่อยๆชินขึ้น สำหรับใครที่อยากมาเป็นออแพร์นะ แนะนำ มันดีจริงๆนะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย Cheers.